สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Genshin Impact Official ได้ทำการประกาศตัวละครใหม่ ที่กำลังจะเข้าใน patch สองจุดห้า นั่นก็คือ Yae miko นั่นเองครับ น่าจะทำเอาหลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามกันว่า ถ้าเราเริ่มเก็บ Primogem กันตั้งแต่วันที่ patch สองจุดสี่ เข้า คือวันที่ ห้า มกราคม จะเพียงพอให้เราสามารถเปิด Yae miko ได้ทันภายใน patch สองจุดห้า ที่คาดว่าน่าจะมาในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์หรือเปล่านะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองคำนวณปริมาณ primogem ที่เราสามารถเก็บสะสมกันได้ โดยผมเนี่ยจะคิดในกรณีที่พี่หมีของเราเนี่ยเอา yae miko มาไว้ในตู้แรกเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันซิว่าเราจะสามารถเก็บเพชรกันได้ทันไหม ภายใน หก นาทีครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัย CODASHOP เนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ Description เลือกเกม Genshin Impact กรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชีย เลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง Line Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ไอ ดี ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ไอ ดี password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ Primogem แหล่งแรกเราจะได้จาก quest รายวันครับ โดยเราเนี่ยจะได้กันที่ หกสิบ Primogem ต่อวัน ซึ่งตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม จนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จะกินเวลาประมาณ สี่สิบสี่ วันครับ ทำให้ Primogem ที่จะได้จากตรงนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ Primogem ครับ ในส่วนต่อมาคือการแลก Intertwine Fates จากร้านค้าของไพมอนครับ ซึ่งจะรีเซ็ตในเดือนมกราคม และก็เดือนกุมภาพันธ์ ทำให้เราแลกเม็ดกระชาชมพูได้อีก สิบ เม็ดครับ มาที่กิจกรรมทดสอบตัวละครกันบ้างครับ ใน patch สองจุดสี่ จะมีตัวละคร ห้า ดาวให้ test กันทั้งหมด สี่ ตัว ได้แก่ตัวของเซียว เฉินเหอ จงลี่ แล้วก็การยูครับ ซึ่งใน patch สองจุดห้า เนี่ย ถ้ายาเอะมาเป็นตู้แรก เราจะได้ test ยาเอะกันด้วยอีกตัวละครหนึ่ง ซึ่งจะรวมเป็น ห้า ตัวละครครับ คิดเป็น ยี่สิบ คูณ ห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย Primogem ครับ ใน patch สองจุดห้า จะมีการนำ quest เทพเจ้าของเฉินเหอเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่ง quest เทพเจ้าโดยปกติเนี่ยจะมีการแจก Primogem ด้วยนะครับ เราจะได้กันอยู่ที่ หกสิบ Primogem ทีนี้มาดูกันที่แหล่งกองเพชรมหาศาลกันบ้างครับ ใช่ครับ ผมหมายถึงอีเวนต์ใน patch สองจุดห้า นั่นเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วยกิจกรรมหลัก Fleeting Color in Flight หนึ่ง กิจกรรม แล้วก็กิจกรรมรอง สาม กิจกรรมครับ ได้แก่กิจกรรมลง dungeon กิจกรรมพาน้องทานุกิเดินเที่ยว แล้วก็กิจกรรมเล่นซ่อนหาครับ ซึ่งตัวกิจกรรมหลักเนี่ยถ้าอ้างอิงจาก patch ที่ผ่านๆมา ก็มักจะมีการแจก Primogem อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ Primogem ครับ แล้วก็ส่วนกิจกรรมรองจะมีเพชรอยู่ที่ สี่ร้ ร้อยยี่สิบ เพชรต่อกิจกรรมครับ ดังนั้นเราจะได้เพชรจากส่วนนี้เนี่ยรวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เพชรครับ แต่ของแจกจากอีเวนต์ไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องด้วยช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ของชาวจีน เราจะได้ Intertwined Fates เพิ่มด้วยครับ จากอีเวนต์ login รายวันจำนวน สิบ roll แล้วก็อีเวนต์ Flowing Light and Color ที่จะแจกเม็ดกาชาม่วงอีก สาม roll ครับ มาต่อกันที่กิจกรรม Hangout ครับ รอบนี้เนี่ยมีกิจกรรม Hangout กับเจ๊หนิงกวง แล้วก็น้องยุนจินครับ ซึ่งถ้ารวม Achievement ลับของกิจกรรมแล้ว เราจะได้ Primogem กันราวๆ เก้าสิบ Primogem ต่อกิจกรรมครับ ดังนั้นเราจะได้เพชรจากกิจกรรม Hangout นี้รวม เก้าสิบ คูณ สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ Primogem ครับส่วนต่อมาคือการสำรวจเกาะใหม่อย่างเอ็นกาโนมิยะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะได้เพชร Primogem มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความขยันในการสำรวจของเพื่อนๆทุกคนครับ อันนี้ก็คงจะประมาณยากกันสักนิดนึง ผมขออนุญาตตีให้ราวๆ สามร้อย Primogem ละกันครับ หลังจากต้นซากุระไม่ได้เปิดให้เราอัพมาเป็นเวลา สาม ทศวรรษเศษแล้ว รอบนี้เนี่ยเราคงได้บูชาต้นซากุระในเมืองอินาซุมะต่อกันสักทีนะครับ ซึ่งจากเลเวล สี่สิบ ของเดิมจนถึงเลเวล ห้าสิบ เนี่ยเราจะได้เม็ดกาชาชมพูเพิ่มขึ้นอีก สอง เม็ดนะครับ คงมีหลายๆคนล็อกอินผ่านเว็บบอร์ดของทาง HoYoLab กันใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแหล่งของ Primogem เหมือนกันนะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะได้ Primogem กันในทุกๆวันที่ สี่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบแปด ของเดือนครับ ซึ่งถ้าเราเริ่มนับจากวันที่ ห้า มกราคมจนถึง สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ย เราจะได้ล็อกอินรวมทั้งหมด สี่ ครั้ง คือวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สิบแปด มกราคม สี่ กุมภาพันธ์ แล้วก็ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ รวมทั้งสิ้นเป็น แปดสิบ Primogem ครับ Primogem อีกส่วนหนึ่งสำหรับสาย Free to Play เนี่ยก็คงจะเป็นอีเวนต์ในเว็บไซต์ของทาง Genshin Impact ใช่ไหมครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือกิจกรรมบนเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับอีเวนต์หลักของเกม แล้วก็เว็บไซต์อีเวนต์ที่เกี่ยวข้องกับการโปรโมตตัวละครใหม่ครับ ซึ่งเราเนี่ยจะได้ Primogem จากตรงนี้อีกราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ Primogem ครับ ในช่วงของการอัปเดต patch ทุกครั้งจะมีการแจก Primogem ด้วยใช่ไหมครับ โดยจะแบ่งเป็นการแจกตอนเปิด patch หกร้อย Primogem แล้วก็แจกตอนไลฟ์อัปเดต patch สามร้อย Primogem ครับ ซึ่งเราเนี่ยจะได้ สามร้อย Primogem จากการไลฟ์อัปเดต patch สองจุดห้า หนึ่ง ครั้ง แล้วก็อีก หนึ่งพันสองร้อย Primogem ครับ จากการเปิด patch สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดห้า patch ละ หกร้อย Primogem ครับ รวมทั้งสิ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย Primogem ครับ แหล่งของ Primogem หลักๆ แหล่งสุดท้ายของสาย Free to Play เนี่ยก็คงจะมาจาก Spiral Abyss ใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะมีรอบของต้นเดือนมกราหนึ่งครั้ง กลางเดือนมกราหนึ่งครั้ง ต้นเดือนกุมภาหนึ่งครั้ง แล้วก็ใครที่ลง Abyss ทันในช่วงกลางเดือนเนี่ยก็จะได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ รวมเป็น สี่ ครั้ง ครั้งละ หกร้อย Primogem คิดเป็น สองพันสี่ร้อย Primogem ครับ ดังนั้นโดยรวมสำหรับสายฟรีเนี่ยก็จะมีเพชรโดยรวมอยู่ที่ เก้า พันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรครับ แล้วก็มีเม็ดกระชาชมพูอีก ยี่สิบห้า เม็ด ซึ่งถ้าเรารวมเนี่ยจำนวน roll ที่ได้ก็จะกลายเป็น แปดสิบสี่ roll ครับ ก็จะเพียงพอสำหรับ หนึ่ง การันตีพอดี อันนี้เนี่ยสำหรับสาย Free to Play ก็ต้องลุ้นแล้วล่ะครับ ว่าดวงของทุกคนเนี่ยมีมากพอหรือเปล่า ที่จะสามารถเปิด yae ได้ภายใน หนึ่ง การันตีครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่เติมพรแห่งดวงจันทร์หรือว่าเติมแพ็ครายเดือนร่วมด้วยเนี่ยตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ คิดเป็น สี่สิบสี่ วัน เราจะได้เพชรเพิ่มอีก สี่สิบสี่คูณเก้าสิบ คิดเป็น สามพันเก้าร้อยหกสิบ primogem ครับทำให้เราได้จำนวน roll เพิ่มขึ้นจาก แปดสิบสี่ roll กลายไปเป็น หนึ่งร้อยเก้า roll ครับแล้วก็สำหรับใครที่เติมตัวของ Battle Pass ร่วมด้วยเนี่ยก็จะได้เพชรเพิ่มอีก หกร้อยแปดสิบ เพชรร่วมกับเม็ดกระชาชมพูอีก สี่ roll ทำให้จำนวน roll ที่เราได้เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเก้า roll ไปเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด roll ครับ และนั่นก็คือจำนวน roll ทั้งหมดที่เพื่อนๆจะสามารถหาได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่น้อง yae miko เข้าเซิร์ฟครับ เพื่อนๆก็ลองประเมินดูละกันว่าจำนวน roll ประมาณนั้นเนี่ยจากดวงที่ผ่านๆมาของเพื่อนๆแล้วก็จำนวน roll ที่เก็บการันตีเอาไว้ เพียงพอต่อการเปิด yae miko หรือเปล่า แต่ใครที่คิดว่าจะต้องเติมเพชรแน่ๆ เพราะว่าจำนวน roll ที่เห็นไม่น่าจะเพียงพอ ผมก็ขอฝาก CODASHOP ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยละกันนะครับ ลิงก์เติมเพชรของทางร้านเนี่ยอยู่ใน description ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับ ชอบคลิปแบบนี้กันไหมครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ ยังไงก็ขอเพื่อนๆทุกคนเนี่ยโชคดีกับการเปิดกาชานะครับ ขอให้ทุกคนได้ตัวละครที่ทุกคนต้องการนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ